สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 448 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 448 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด 21 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะคุณท่าน คุณท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับคุณท่านเลยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระเหรียญ 25 พุทธศตวรรษค่ะคุณท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนได้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีเลยนะคะคุณท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปิดทันจองทันรายการไหนได้ในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1 ค่ะ วันนี้นะคะหมายเลข 1ค่ะคุณท่านขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ วัดถ้ำเขาบุญนาคนะคะคุณท่านจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ประเภทนะคะเป็นเหรียญยอดนิยมค่ะคุณท่านได้รับรางวัลนะคะ ในงานเทศกาลการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องต่างๆนะคะคุณท่านคุณท่านจะได้รับเหรียญไม่พอนะคะ พร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับคุณท่านเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บอยู่นะคะ เหรียญนี้ไม่ควรพลาดค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ สมกับได้รับรางวัลที่ 1 ค่ะ คุณท่านนะคะจะได้รับนะคะเหรียญนะคุณท่านสังเกตนะคะ รอยจานบนเหรียญท่านชัดเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันค่ะท่าน หมายเลข 1 วันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ เป็นเหรียญเปลือยค่ะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะ หากันยากนะคะ นานๆถึงจะมีหลวงปู่ศรีมาให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้นะคะ คุณท่านดูนะคะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะ เหรียญอายุยืนนะคะ อายุยืนค่ะ คุณท่านดูรอยจานนะคะ รอยจานท่านเต็มเหรียญเลยนะท่านใบหน้าท่านยังชัดนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ ลายเส้นคมค่ะ สวยมากๆค่ะท่านรายการนี้นะคะเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ หลวงปู่ศรีนะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคค่ะท่านด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านปี 2517 ค่ะ รายการนี้หากท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 1,000 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคุณท่านรายการที่ 1 วันนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 2 ค่ะ หมายเลข 2 วันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษนะคะ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ ประเภทนะท่านเป็นเหรียญยอดนิยมค่ะ ได้รับรางวัลที่ 1 ในงานเทศกาลการประกวด พระเครื่องพระบูชาวัตถุมงคล พระเครื่องต่างๆนะคะท่าน คุณท่านจะได้รับนะคะเหรียญ 25 พุทธศตวรรษพร้อมใบประกาศรายการนี้เลยนะท่านปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ รายการที่ 2 วันนี้ค่ะท่านขอจบที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันวันนี้เลยนะคุณท่าน ไม่ควรพลาดนะคะท่านได้รับองค์พระไม่พอพร้อมใบประกาศเลยนะคะ รายการนี้นะคะท่านดูรอยจานนะคะ มีรอยจานค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หน้าท่านเต็มนะคะท่าน ใบหน้าท่านยันชัดนะคะ ไม่สึกนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะ เนื้อท่านเก่าเดิมเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดของท่าน พิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือว่าทักไลน์ก่อนมาคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ค่ะ เดี๋ยวท่านรอยจานด้านหลังชัดนะคะ ยันอักขระท่านเต็มค่ะท่านสามารถนำไปเลี่ยมกรอบเก็บกันได้นะคะ ท่านใดต้องการเก็บศึกษาเก็บสะสมค่ะ รายการนี้ไม่ควรพลาดนะท่านพร้อมใบประกาศเลยนะคะ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 3 นะคะ หมายเลข 3 วันนี้ค่ะ เป็นเหรียญสีนครนะคะ ของหลวงพ่อสุดปี 2521 ของท่าน วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ประเภทเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องนะคะท่าน หลวงพ่อสุดรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ รายการนี้หากท่านใดสนใจนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่ 900 บาทค่ะ 900 บาทเท่านั้นเลยนะท่านหลวงพ่อสุดท่านเด่นเรื่องเสือนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันค่ะท่าน 900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดน้องท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ ใบหน้าท่านเต็มนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ เก็บได้เก็บกันนะคะ เป็นรุ่นธนาคารศรีนครปี 2521ค่ะท่าน วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เก็บได้เก็บนะคะ พร้อมใบประกาศเลยนะคะ 900 บาทเท่านั้นค่ะท่านเก็บได้เก็บกันค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 4 ค่ะ หมายเลข 4 วันนี้นะคะ เป็นกำไลนะท่านมาพร้อมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะท่านจะได้รับทั้งกล่องเลยนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางไม่ควรพลาดนะท่าน ตัวกำไลนะคะเป็นทองเหลืองนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้วันนี้ปล่อยให้พิเศษนะท่านเฉพาะ EP นี้ EP เดียวนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะท่านจัดส่งให้ฟรีนะคะ ราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ เหรียญนะท่านเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะคุณท่านดูดวงตาจมูกนะคะ ลายเส้นคมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมปี 17 ค่ะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ เส้นนี้วันนี้ปล่อยเลยนะคะ 400 บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 5 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกของท่านวัดพระญาติการามค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ รายการนี้มาพร้อมใบประกาศเลยนะท่านเป็นเหรียญเปลือยนะคะ คุณท่านจะได้รับเหรียญพ่อกันพร้อมใบประกาศเลยค่ะท่าน หลวงพ่อกันรุ่นแรกนะคะ วัดพระญาติการามจังหวัดอยุธยาเหรียญยอดนิยมของท่าน เนื้อองค์พระท่านสวยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้วันนี้ปล่อยเลยนะคะที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ 700 บาทเท่านั้นเลยนะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ลายเส้นท่านคมของท่านเป็นเหรียญเก่าเดิมนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ 700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับลูกค้าช่องปัญญากันค่ะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะ ย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมใบประกาศค่ะ เป็นนามบัตรการ์ดแข็งเลยนะคะ จองให้ทันกันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ หมายเลข 6 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองแดงของท่าน ปี 2507 วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะ เหรียญนี้ปิดให้เลยนะคะที่ 700 บาทพร้อมส่งค่ะ 700 บาทเท่านั้นน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลข 6 วันนี้ค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ มีเพียงแค่ 1 องค์เท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน พระอาจารย์ฟั่นนะคะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ ดวงตาจมูกนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ พระอาจารย์ฟั่นค่ะ ปี 2507 นะคะ รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะท่านวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครค่ะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะท่านพร้อมนามบัตรเลยนะคะ ชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ หมายเลข 6 วันนี้ปล่อยแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 วันนี้นะท่านเป็นตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าของท่าน นี่ค่ะ ทุกดอกนะคะ จะต่อโค้ดของหลวงปู่สุขนะท่าน ทุกดอกเลยนะคะ ต่อโค้ดหลวงปู่สุขค่ะ สวยมากๆเลยนะท่านเป็นตะกรุดดอกยาวเลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ดอกแต่ละดอกต่อโค้ดหลวงปู่สุขนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ มีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ รายการนี้ปิดให้เลยนะคะที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน ตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ คุณท่านสังเกตนะคะ มีโค้ดของหลวงปู่สุขนะคะ ทุกดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ โค้ดของหลวงปู่สุขนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ตะกรุดดอกยาวเป็นเส้นยาวแบบนี้เลยนะท่าน 5 ดอกด้วยกันนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสายเครื่องรางตะกรุดไม่ควรพลาดนะคะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ หมายเลข 8 วันนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ ท่านใดกำลังตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชาองค์นี้ไม่ควรพลาดของท่าน ได้รับพระสมเด็จไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะท่านที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ 500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ หมายเลข 9 วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันของท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ มวลสารดั้งเดิมของท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักค่ะ คุณท่านได้รับไปนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านไม่ต้องไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ 500 บาทค่ะ 500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ หมายเลข 10 วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันของท่าน องค์ลงรักปิดทองนะคะ คราบทองเห็นชัดเลยนะท่านหลังแบบนะคะเลี่ยมกรอบค่ะปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน รายการนี้นะคะปิดตาพ่อแก้วค่ะ อยู่ในเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะท่านขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนองค์ลงรักปิดทอง สวยสง่ามากๆเลยค่ะท่านงดงามเลยนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12วันนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมของท่านวัดสะพานสูงนะคะ องค์นี้คราบทองแผ่นทองเต็มเลยนะท่านท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะรายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะท่าน เป็นองค์ถักเชือกเก่านะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13รายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะท่านเป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะมาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าค่ะ องค์นี้สวยมากๆเลยนะท่านเนื้อดินไม่แตกนะคะขอแบ่งปันเลยนะคะที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะรายการนี้นะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะหมายเลข14วันนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะนิ้วมือท่านชัดค่ะ คุณท่านสังเกตนะคะนิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยกัน1ดอกของท่าน มาพร้อมกรอบเลี่ยมนาคแท้เลยนะคะกรอบแข็งแรงค่ะท่านใดสายหลวงปู่โตไม่ควรพลาดนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงของท่านเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะ มวลสารชัดเลยนะท่านเส้นผงเกศานะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะขอท่านที่ศรัทธาพร้อมรับนะคะปล่อยเลยที่650 บาทค่ะ650 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะจังหวัดอยุธยาค่ะองค์นี้เป็นพิมพ์พญาครุฑนะคะท่าน เนื้อดินนะคะเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ หลวงพ่อปานรายการนี้ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่450 บาทค่ะ450 บาททุกท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคุณท่าน อยู่ในเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะ ได้เหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสภณหรือหลวงปู่ทิมค่ะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ หมายเลข 17 วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดค่ะท่าน เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดฐานดอกบัวนะคะท่าน รายการนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ส่งให้ครบทุกบ้านไม่มีปัญหาค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 18 ค่ะ หมายเลข 18 รายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะท่านของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ องค์พระท่านเก่าเดิมค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยน้องท่านเลี่ยมกรอบเงินเก่านะคะ ด้านหลังค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 19 ค่ะ หมายเลข 19 รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะท่าน วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเช่นกันนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ ปล่อยแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะท่านวันนี้ให้ไวให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 20 ค่ะ หมายเลข 20 รายการนี้นะคะ เป็นชุดล็อกเก็ตของหลวงพ่อกวยค่ะท่าน วัดโคสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ คุณท่านบูชา1ได้ถึง2องค์นะคะ เป็นล็อกเก็ตรูปภาพท่านเก่าเดิมนะคะ รูปภาพขาวดำนะคะท่าน หลวงพ่อกวยชุตินุทโรนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน พระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ เป็นล็อกเก็ตท่านค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน ฝังตะกรุดด้วยกัน1ดอกนะคะ แล้วก็เป็นโคชสีของหลวงพ่อกวยค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คู่นี้นะคะ หากท่านใดศรัทธานะคะ หมายเลข 20 ค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 21 ค่ะ หมายเลข 21 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญ2พี่น้องหลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะคะ วัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรีเป็นเหรียญปี 2512 เนื้อทองแดงเอาท่าน หน้ากล่องนะคะ ท่านอักขระไว้ชัดเจนนะท่านเหรียญวัตถุมงคลนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เหรียญสองพี่น้องนะคะ หลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะท่านดูใบหน้านะคะ ดวงตาจมูกท่านชัดนะคะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่าน มาพร้อมกล่องเดิมแท้เลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ วันนี้รายการสุดท้ายขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะ ที่อยู่รับชมกันมาค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ ท่านใดจะได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จะส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ฝากท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ